ผมเห็นมาโรงพยาบาลนึกว่าไม่สบาย
เพราะว่าอากาศไม่ดีก็เลย มอบหมายให้ผมดูแลในเรื่องของการต้อนรับก่อนนะครับ ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตแนะนำ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้ต้อนรับ วันนี้ก็ รู้สึก มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นมากนะครับ แล้วก็ แล้วก็ในส่วนของอาจจะแนะนำตัวเองเพื่อในอนาคตการต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะพา ไปเยี่ยมเยียนให้กำลังปูหรือว่าอยู่ในระหว่างการรักษาในพระมงกุฎนะครับ บางส่วนที่ ขอบคุณครับ ก็ สำหรับ
กลางจากอปส และทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการส่งกับท่าน อธิบดีสนธยาก็อารี จากการสู้รบชายแดนแล้วทำให้สูญเสีย อวัยวะ โดยเฉพาะขาที่
และสูญเสียดวงตาสองข้างและแขน
กายภาพบำบัดแล้วก็ห้องเวชศาสตร์การกีฬาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ ก็ในส่วนของ
ให้เลย โอ้ พี่สมมา สวัสดีครับ และนี่ท่านรองอธิบดี แล้วก็พี่มานพแฝงงานเป็นกำลังใจนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเอาละ ในเมื่อตัดสินใจแล้วก็เลย มีบัตรประจำตัวมามอบครับ เดี๋ยวต่อไปสิทธิ พี่มโนแฝดกลางทางพี่ๆทางอปสก็ไม่ทิ้งอยู่แล้ว ทางพวกผมอะไรที่ช่วยเหลือได้โดยโทรฝากถึงปลัดกระทรวงก็ได้ถึง อธิบดีกรมคนพิการก็ได้หนึ่งพันสามว่างๆนอนอ่านไม่เป็นไรครับให้นอนอ่านไว้แล้วเดี๋ยว อยากได้อะไรอยากพัฒนาแล้วมีความเสียสละ นะครับแล้วก็กระทรวงพมพัฒนาธิบดีกรมคนพิการ แล้วพี่ๆที่เป็นรองอธิบดีเป็นผู้บริหารทั้ง แล้วมาขอบคุณวันนี้ที่น้องได้ทำหน้าที่ ลูกผู้ชายได้อย่างเต็มความสามารถ ถึงแม้จะ ชีวิตเขาแรกไม่เสียอวัยวะ และให้เห็นว่าทางพลเรือนก็อย่างพวกพี่ ไม่ทิ้ง ก็มี เรื่องที่ทางพมช่วยเหลือดูแล นะครับ แล้วจงภาคภูมิใจฮะ ว่าคือความภาคภูมิใจของนักรบ เป็นกำลังใจครับ อ๋ออย่างเดียวไปได้ โอเคเยี่ยม คืออะไร ที่เป็นปลัดกระทรวงพมไม่ได้อยู่กระทรวง กระทรวงการพัฒนา
หนึ่งสองสามครับทีครับหนึ่งสองสาม ครับ